วิวัฒนาการและประวัติศาสตร์ของ Honda Dream และ Super Cub Honda Dream และ Super Cub ถือเป็นตำนานรถครอบครัวที่อยู่คู่ถนนเมืองไทยมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ยุคแรกเริ่มในทศวรรษ 1950 ที่ Honda เปิดตัว Super Cub C100 จนถึงปัจจุบันรถรุ่นนี้ถูกยกให้เป็น รถครอบครัวอันดับหนึ่งของโลก ด้วยยอดขายรวมกันมากกว่า100 ล้านคันทั่วโลก จุดเด่นคือการออกแบบที่เรียบง่าย ใช้งานทนทานและเหมาะกับสภาพถนนรวมถึงวิถีชีวิตของผู้คนในแต่ละประเทศ สำหรับประเทศไทย Honda Dream 110 ถือเป็นรุ่นที่สืบทอด DNA ของ Super Cub โดยตรงเป็นรถที่ได้รับความนิยมสูงสุดในกลุ่มผู้ใช้รถครอบครัว ตั้งแต่คนทำงานนักเรียนนักศึกษาไปจนถึงผู้สูงอายุด้วยภาพลักษณ์ความประหยัดน้ำมัน ซ่อมง่ายและมีเครือข่ายศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ ตลอดเวลากว่า 60 ปีที่ผ่านมาขององค์การพัฒนา Super Cub และ Dream Honda ได้ปรับปรุงทั้งด้านสมรรถนะและดีไซน์อย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบโจทย์ยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ตั้งแต่ระบบเกียร์เครื่องอัตโนมัติที่ใช้งานง่าย ไปจนถึงการพัฒนาเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Honda Dream และ Super Cub จึงไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์ธรรมดา แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คน สัญลักษณ์ของความทนทานความคุ้มค่าและความเรียบง่ายที่ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน ขีดขีดขีด การออกแบบและสไตล์ใหม่ในปี 2026 Honda Dream 110 Super Cub 2026 มาพร้อมการดีไซน์ที่ผสมผสานความคลาสสิกและความทันสมัยอย่างลงตัว ด้านโครงสร้างตัวรถยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเป็น Cub ที่มาพร้อมกับแฟริงด้านหน้าและไฟหน้าทรงกลม แต่ถูกปรับให้ดูทันสมัยด้วยเทคโนโลยีเลดรอบคันทั้งไฟหน้าไฟเลี้ยวและไฟท้ายเพิ่มความสว่างและปลอดภัยในทุกสภาพถนน ในส่วนของสีสัน Honda ยังคงเลือกใช้โทนสีคลาสสิก เช่นขาวน้ำเงิน แดงขาวและดำเทาควบคู่กับลายเส้นกราฟิกใหม่ที่สะท้อนถึงความสดใสของคนรุ่นใหม่ เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้มีความหนานุ่มและรองรับสรีระได้ดีขึ้น รองรับการขับขี่ทั้งระยะใกล้และระยะไกล ตัวรถยังคงเน้นความกระทัดรัดและน้ำหนักเบา เพื่อความคล่องตัวในการใช้งานในเมือง แต่ยังคงแข็งแรงพอสำหรับการบรรทุกสัมภาระ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ Dream และ Super Cub เป็นรถคู่ใจของพ่อค้าแม่ค้าและครอบครัวไทยมาอย่างยาวนาน นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงหน้าปัดเรือนไมล์แบบใหม่ ที่ผสมผสานระบบดิจิทัลกับอนาล็อกไว้ด้วยกัน เพื่อความอ่านง่ายและสะดวกสบายในการใช้งาน ขีดขีดขีด เครื่องยนต์และสมรรถนะที่พัฒนาใหม่ หัวใจสำคัญของ Honda Dream 110 Super Cub 2026 คือเครื่องยนต์ 110 cc ที่ถูกปรับปรุงใหม่ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ใช้เทคโนโลยี PGM-FI หรือระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ช่วยให้การจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแม่นยำ ลดการสิ้นเปลืองและลดมลพิษตามมาตรฐานยูโร 5 ทำให้รถรุ่นนี้ไม่เพียงแต่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม แต่ยังรักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วย Honda ยังคงเน้นความทนทานของเครื่องยนต์ ซึ่งเป็นจุดขายหลักที่ทำให้ Super Cub เป็นที่ยอมรับในระดับโลก ระบบเกียร์แบบ 4 จังหวะเครื่องอัตโนมัติยังคงถูกใช้เพื่อความสะดวกของผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือผู้ที่คุ้นเคยก็สามารถใช้งานได้ง่าย โดยไม่ต้องบีบคลัตช์ให้ยุ่งยาก การออกตัวนุ่มนวลเกียร์ตอบสนองไวและมีความสมดุลทั้งความแรงและความประหยัด นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับการปรับจูนระบบกันสะเทือนใหม่ ทางด้านหน้าแบบเทเลสโคปิกและด้านหลังแบบคู่ ที่รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้นเพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลแม้บนถนนขรุขระ ขีดขีดขีด เทคโนโลยีและความปลอดภัยที่ทันสมัย ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาท Honda ได้ติดตั้งฟังก์ชันใหม่ๆให้กับ Dream 110 Super Cub 2026 เพื่อตอบสนองต่อผู้ใช้ที่ต้องการความสะดวกสบายและความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เริ่มจากระบบเบรกที่มีการปรับปรุงใหม่ โดยในบางรุ่นย่อยมีการติดตั้งดิสเบรกหน้า พร้อมระบบคอมบิเบรกที่ช่วยกระจายแรงเบรกอย่างสมดุล ลดโอกาสล้อหน้าหรือหลังล็อกกระทันหัน เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ อีกหนึ่งเทคโนโลยีสำคัญคือระบบไฟส่องสว่างแบบ LED ที่ให้แสงชัดเจนแม้ในเวลากลางวันหรือเส้นทางที่มืดสนิท พร้อมทั้งฟังก์ชันสตาร์ทมือและกุญแจนิรภัยที่ออกแบบให้ป้องกันการโจรกรรม ในรุ่นใหม่ยังมีช่องเสียบ USB สำหรับชาร์จสมาร์ทโฟน และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เล็กๆ ระหว่างเดินทางถือเป็นการยกระดับรถครอบครัวไปอีกขั้น และตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ใช้ชีวิตเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีอย่างแท้จริง ขีดขีดขีด ความคุ้มค่าและบทบาทในชีวิตประจำวัน Honda Dream 110 Super Cub 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการเดินทาง แต่ยังเป็นเพื่อนคู่ใจในทุกกิจวัตรประจำวัน สำหรับนักเรียนหรือวัยรุ่นรถรุ่นนี้คือพาหนะที่ใช้งานง่าย คล่องตัวและประหยัดค่าใช้จ่ายสำหรับคนทำงานรถรุ่นนี้คือความคุ้มค่าที่ช่วยประหยัดน้ำมันได้อย่างมากในระยะยาว และสำหรับพ่อค้าแม่ค้ารถรุ่นนี้คือเครื่องมือทำมาหากินที่บรรทุกของได้สะดวกและเชื่อถือได้ในทุกสภาพถนน ด้วยราคาที่เข้าถึงได้ง่ายบวกกับความทนทานที่พิสูจน์แล้วจากรุ่นสู่รุ่น Honda Dream และ Super Cub จึงเป็นรถที่ยังคงยืนหยัดและครองใจคนไทยไม่เสื่อมคลาย รุ่นปี 2026 นี้ไม่เพียงแต่รักษามรดกความเป็นตำนานเอาไว้ แต่ยังเพิ่มคุณค่าใหม่ๆที่ตอบโจทย์สังคมยุคปัจจุบันทั้งในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยและความสวยงาม Honda Dream 110 Super Cub 2026 จึงเป็นมากกว่ารถจักรยานยนต์ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเรียบง่าย ความคุ้มค่าและความมั่นคงในวิถีชีวิตของผู้คน